ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
เจ้าคุณผู้เป็นทั้งนายและเป็นผู้อุปการะของโนรีมีบุตรสาวอยู่หลายคน แต่บุตรสาวของเจ้าคุณคนที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับโนรีนั้น เป็นคนที่คนทั้งบ้านเรียกกันว่าคุณเล็ก คุณเล็กเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับโนรีและเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดที่โนรีได้เคยพบในชีวิตที่ยังหนุ่มแน่น เมื่อโนรีได้พบคุณเล็กก็ไม่เป็นปัญหาเลยที่โนรีจะต้องเก็บเอาคุณเล็กเข้ามาใส่ไว้ในความฝัน และยิ่งคุณเล็กเป็นคนที่ไม่ถือตัว ยินดีที่จะพบปะพูดจากับโนรีซึ่งเป็นคนหนึ่งในจำนวนบริวารของเจ้าคุณในระดับที่เสมอกัน ไม่มีการเหยียดหยามหรือถือว่าโนรีเป็นคนต่ำกว่าโนรีก็ยิ่งบูชาคุณเล็กจนกลายเป็นเทพธิดาประจำชีวิตของตน เฝ้าแต่คิดว่า วันหนึ่งตนจะต้องมีฐานะดีพอที่จะเผยหน้าอ้าปากพูดกับคุณเล็กได้ในฐานคนรัก และวันใดที่โนรีได้คุณเล็กมาไว้ในอ้อมแขน วันนั้นชีวิตของโนรีก็จะสมบูรณ์ไม่มีสิ่งใดอีกที่จะต้องการ คุณเล็กมีนิสัยตรงกับโนรีในเรื่องชอบอ่านหนังสือ คุณเล็กมักจะเอาหนังสือที่อ่านแล้วมาให้โนรีอ่าน และเมื่อโนรีอ่านจบทั้งสองคนก็จะคุยกันด้วยเรื่องหนังสือที่อ่านตั้งแต่เค้าโครงของเรื่อง ไปจนถึงตัวละครในเรื่อง และผู้ที่แต่งหนังสือนั้น คุณเล็กมักจะคุยได้นานๆในเรื่องหนังสือ และยิ่งมีโนรีผู้ซึ่งคุ้นเคยต่อการอ่านหนังสือมาตั้งแต่เล็กๆเป็นผู้พูดคุยด้วย คุณเล็กก็ดูเหมือนจะไม่เบื่อเลย เป็นโอกาสที่โนรีจะได้พบปะสนิทสนมกับคุณเล็กได้นานๆทุกวัน คุณเล็กมักจะนั่งอยู่บนขั้นบันไดหินหลังตึก มีโนรีนั่งอยู่ห่างในระยะอันสมควร และนั่งอยู่บนขั้นบันไดที่ต่ำกว่า โนรีก็จะนั่งมองหน้าคุณเล็กและปล่อยดวงใจอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักไปรวมอยู่ที่นั่น เวลานั้นจะเป็นเวลาที่โนรีรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด เป็นเวลาที่เกิดความหวัง ความปรารถนา และความฝันแห่งชีวิตทั้งหมดดูเหมือนจะมาลอยอยู่ตรงหน้าในระยะเอื้อมมือถึง แต่วันหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโนรีนั้นมาอุบัติขึ้น เมื่อคุณเล็กพูดขึ้นลอยๆด้วยแววตาที่เป็นประกายว่า โนรี เธอรู้ไหม ถ้าหากว่าฉันเลือกได้ คนที่ฉันจะรักถึงขนาดที่ฉันจะมอบชีวิตจิตใจให้ได้ทั้งหมด จะต้องเป็นผู้ชายที่แต่งหนังสือเป็น เขาจะต้องเป็นนักประพันธ์ที่สามารถกล่อมใจฉันให้มีความสุข บทประพันธ์ของเขาจะต้องสามารถยกคนทั่วๆไป รวมทั้งฉันเองด้วย ให้ขึ้นสู่ชีวิตใหม่ พ้นจากชีวิตจำเจที่เห็นอยู่ทุกวัน เขาอาจเป็นคนจนก็ได้ โนรี แม้แต่รูปร่างหน้าตาของเขาอาจจะน่าเกลียดก็ได้ แต่ถ้อยคำที่หลั่งไหลออกมาจากปากกาของเขานั้น จะต้องทั้งหวาน ทั้งสะเทือนใจ คำพูดของเขาจะต้องระคนด้วยน้ำตาลและยาพิษ และเมื่อใดที่ฉันพบคนเช่นนั้น เมื่อนั้นแหละ คุณเล็กพูดไม่จบประโยค ทิ้งท้ายไว้ให้โนรีคิดเอาเอง แต่โนรีก็เข้าใจเป็นอย่างดี สิ่งที่โนรีไม่เข้าใจก็คือ คุณเล็กพูดออกมาด้วยอารมณ์ที่ถูกกล่อมเกลาด้วยหนังสือ ที่คุณเล็กได้อ่านมาเพิ่งจบ คุณเล็กพูดในจิตใจของนางเอกในหนังสือเล่มนั้น ที่ยอมสละชีวิตอันโออาเพื่อนักประพันธ์หนุ่มคนหนึ่ง ที่มีความประสงค์จะปฏิวัติสังคม คุณเล็กพูดเพราะอยากได้ยินถ้อยคำที่จับใจนั้นออกจากปากตนเอง มิได้มีความหมายอะไรเกินไปกว่านั้น และเมื่อพูดออกไปแล้ว คุณเล็กก็ลืมทันที มิได้หวนกลับไปนึกถึงอีก แต่คำพูดของคุณเล็กมีผลพลิกชีวิตของโนรี จากทางเดินอันหนึ่งมาสู่หนทางของนักเขียน เพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โนรีก็เริ่มเขียนหนังสือ เขาใช้เวลาที่ควรจะเป็นเวลาหลับนอนนั้น นั่งบรรจงระบายความฝัน และความในใจลงไปบนกระดาษ เรื่องที่เขาแต่งเรื่องแรก เป็นเรื่องที่แต่งในทำนองบันทึกของชายหนุ่มผู้ที่อาภัพ ชายหนุ่มที่ยากจน แต่หลงรักหญิงสาวที่มีฐานะดีกว่า ความรักของเขาจึงเป็นของที่สุดเอื้อม ขณะที่เขียนนั้น โนรีเกือบจะไม่ต้องคิดอะไรเลย ความรู้สึกทั้งหมด อารมณ์ทั้งหมด และความฝันของเขาทั้งหมด หลั่งไหลออกมาเป็นตัวหนังสืออยู่บนกระดาษ ด้วยกำลังแรงของมันเอง โนรีเพียงแต่จับปากกาให้วางอยู่บนกระดาษ แล้วปากกานั้นก็เริ่มเขียน เขียนไป เขียนไป เหมือนกับว่าปากกานั้นเป็นสัตว์มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ โนรีตั้งใจจะให้ผลงานของเขาเรื่องแรกนี้ เป็นเครื่องสักการะต่อความรักที่เขามีต่อคุณเล็ก ฉะนั้นเมื่อเขียนจบแล้ว เขาก็ยื่นให้คุณเล็กอ่านในตอนเช้า แล้วเขาก็เดินออกจากบ้านไปทำงานด้วยหัวใจที่เต้นระทึก เมื่อโนรีกลับถึงบ้านในตอนบ่าย คุณเล็กก็รีบลงมาพบที่หลังตึก ยื่นเรื่องที่เขาแต่งนั้นคืน และพูดอย่างตื่นเต้นว่า โนรี ฉันไม่นึกเลย ว่าเธอจะแต่งหนังสือดีถึงเพียงนี้ ฉันอ่านรวดเดียวจบ วางไม่ลงจริงๆ ฉันบอกเธออย่างไม่อายว่า บางตอนฉันต้องร้องไห้ ไม่รู้ว่าเธอช่างไปสรรหาถ้อยคำมาจากไหน ที่ทำให้คนอื่นต้องสะเทือนใจถึงเพียงนั้น ฉันชอบเรื่องที่เธอแต่งมากทีเดียว ถึงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกของเธอ ฉันก็เห็นว่าดีกว่าบางเรื่องที่เขาลงพิมพ์เสียอีก เธอควรจะหาทางพิมพ์หนังสือที่เธอแต่ง และต่อไป ใครจะไปรู้ เธออาจมีชื่อเสียงมาก และฉันก็จะภูมิใจมาก ที่ได้อ่านเรื่องของเธอเป็นคนแรก คำพูดของคุณเล็กเหมือนกับน้ำที่มารดลงบนแผ่นดินที่อุดมอยู่แล้วด้วยเมล็ดพืช ทำให้ขยายตัวงอกงามขึ้นมาทันที คุณเล็กพูดอย่างตื่นเต้น แก้มแดงระเรื่อ และสายตาเป็นประกาย ทำให้หัวใจของโนรีแทบจะละลายไปด้วยความงามที่เห็นอยู่ต่อหน้า คุณเล็กหัวเราะเบาๆ แล้วก็หันหลังกลับขึ้นไปบนตึก อ้างว่ามีธุระจะต้องทำ ทิ้งให้โนรีเดินกลับห้องที่เขาอยู่ช้าๆ ด้วยหัวใจที่พองโต เต็มไปด้วยความปิติและความสุข อีกสองสามวันต่อมา โนรีก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่หน้าโต๊ะบรรณาธิการหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่ง บรรณาธิการเงยหน้าขึ้นมองดูโนรีแล้วก็ถามว่า คุณมีธุระอะไร โนรีเกือบจะพูดไม่ออกด้วยความประหม่า เขาพูดว่า ผม ผมเขียนหนังสือไว้เรื่องหนึ่ง อยากจะขอให้ลงพิมพ์ สุดแล้วแต่คุณจะเห็นสมควร แล้วโนรีก็ยื่นต้นฉบับนั้นให้แก่บรรณาธิการด้วยมืออันสั่น บรรณาธิการรับไปพลิกๆดูแล้วก็พูดว่า โดยสาลิกาแก้ว อืม เพราะดี คุณชื่อสาลิกาหรือ โนรีตอบว่า เปล่า ผมชื่อโนรี สาลิกาแก้วเป็นนามปากกาของผม บรรณาธิการว่า อืม เพราะดีเหมือนกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมรับเรื่องของคุณไว้ ถ้าดีก็จะลงให้ ว่าแล้วบรรณาธิการก็เอาต้นฉบับของโนรีวางไว้ในถาดข้างๆตัว โนรีถามว่า แล้ว อืม แล้ว เอ่อ เมื่อไหร่ผมจะทราบครับ บรรณาธิการมองหน้าโนรีแล้วก็ตอบว่า เอ ผมก็ไม่รู้สิ อีกสี่ห้าวันคุณมาฟังดูอีกทีก็แล้วกัน ระยะเวลาสี่ห้าวันต่อมานั้น ดูเหมือนจะเป็นระยะเวลาที่ช้าที่สุดระยะหนึ่งของโนรี เขาเฝ้าแต่คิดถึงต้นฉบับที่ส่งไว้แล้ว และนึกถึงวันที่จะได้ทราบผล บางทีบรรณาธิการจะมองเขาด้วยความตื่นเต้นเช่นเดียวกับคุณเล็ก แล้วเรื่องของเขาก็จะปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่บางทีบรรณาธิการจะคืนเรื่องให้กับเขาพร้อมกับคำบอกเล่าว่าเรื่องยังไม่ถึงขนาด โนรีกระสับกระส่ายอยู่หลายวันแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอนและในวันที่ห้าเขาก็ไปปรากฏตัวที่หน้าโต๊ะบรรณาธิการอีก บรรณาธิการเงยหน้าจากหนังสือที่เขียนอยู่แล้วถามว่า คุณมีธุระอะไร โนรีตอบเกือบจะไม่เป็นคำเพราะความประหม่าว่า ผม ผมส่งเรื่องมาให้คุณตรวจ บรรณาธิการว่า อ้อ ไหนเรื่องอะไรอยู่ที่ไหน แล้วบรรณาธิการก็พูดพลางแบมือจะรับ โนรีใจหายวาบลงทันที บทประพันธ์ที่เขาได้แต่งขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงนั้นมิได้รับการเอาใจใส่เลย บรรณาธิการจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าได้รับเรื่องจากเขาไว้แล้ว เขาตอบด้วยเสียงที่เบาเกือบจะไม่ได้ยินว่า เปล่า ผมส่งให้คุณไว้แล้ว คุณบอกว่าอีกสี่ห้าวันให้มาฟัง บรรณาธิการมองหน้าเขาอย่างฉงนแต่แล้วใบหน้าก็กระจ่างขึ้นเพราะนึกออกพลางพูดว่า อ๋อจริงสิแต่งโดยนกแก้วนกขุนทองอะไรนั่นใช่ไหม ว่าแล้วบรรณาธิการก็หยิบกระดาษที่วางซ้อนๆอยู่ในกระบะข้างตัวออกมา โนรีแลเห็นกระดาษต้นฉบับของตนวางอยู่ในที่ที่วางไว้แต่วันแรก ไม่มีร่องรอยว่าได้ถูกแตะต้องเลยในระหว่างนั้น บรรณาธิการหยิบต้นฉบับออกมาพลิกๆดูแล้วก็พูดอย่างหนักใจว่า ยังอ่อนไปหน่อย ชื่อคุณก็ยังใหม่ คุณเอากลับไปลองดูแก้ไขดูอีกทีดีกว่าแล้วค่อยมาพูดกัน แล้วบรรณาธิการก็ก้มหน้าลงทำงานต่อไป เป็นสัญญาณว่าการพบปะนั้นสิ้นสุดลงแล้ว โนรีเดินเบาๆลงบันไดมาข้างล่าง ความหวังและความฝันต่างๆดูจะแหลกลานไปด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ยังอ่อนไปหน่อย ชื่อคุณยังใหม่ ดังก้องอยู่ในหู หนทางที่เขาจะก้าวไปสู่อนาคตที่วาดไว้อย่างงดงามนั้น ดูเหมือนจะมีบานประตูอันมหึมากั้นกลางอยู่ ยังอ่อนไปหน่อย ดูจะเป็นเหตุผลที่พูดเอาง่ายๆเพราะบรรณาธิการยังไม่ได้อ่านเรื่องของเขาเลยจะรู้ได้อย่างไร แต่ คำว่า ชื่อของคุณยังใหม่ เป็นเหตุผลที่น่ากลัว ความใหม่ของเขาต่อวงการประพันธ์นั่นเองเป็นอุปสรรคอันสำคัญ เขาจะทำอย่างไรเพื่อลบล้างความใหม่นั้นได้ ถ้าหากว่าความใหม่นั่นเองเป็นอุปสรรคเสียแล้วแต่แรก ใครคนหนึ่งเดินขึ้นบันไดมากระทบตัวเขาอย่างแรงจนเซไปชิดผนัง คนคนนั้นทำท่าว่าจะตกบันไดลงไป โนรีรีบเอื้อมมือไปยึดแขนของคนคนนั้นซึ่งปรากฏว่าเป็นผู้ชาย บุรุษนั้นเซกลับมาพิงอยู่ที่ตัวโนรี กลิ่นเหล้าคลุ้งไปทั่ว เสียงพูดอ้อแอของคนเมาดังขึ้นว่า ขอบใจ ขอบใจมากขอบใจ ขอบใจจริงๆถ้าใต้เท้าไม่ช่วยชีวิตผมไว้ ผมก็ตกบันได ไม่ใช่ ตกบันไกร ไม่ใช่อีก ตก อืมตกช่างมัน ตกไอ้อะไรที่เป็นชั้นๆนั่นตาย ขอบใจใต้เท้ามาก ต้องเลี้ยงเหล้ากันใหญ่ โนรีพูดว่าไม่เป็นไรครับ พลางพยายามจะแกะมือที่กำแขนเขาไว้แน่นทั้งสองข้างนั้นออก แต่มือทั้งสองนั้นยิ่งบีบแน่นเข้าไปอีกไม่ยอมปล่อย
ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนา สร้างมาแต่หลัง